ต้มเล้งนะฮะร้านเล้ง สายใต้ใหม่ครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้อะไรนะ
มัธยมจ้ะ
มัธยมนะโอ้โห
ใช่
นี่ปกติเขากินกี่คนเนี่ย
อันนี้มัธยมส่วนมากต้องกินประมาณ3 ถึง 5 คน
3 ถึง 5 คนเนาะ
ใช่
โอ้โหใหญ่มากใหญ่ใหญ่กว่าหน้าแม่ค้าอีก
ใช่
<laughs> นี่แม่ค้านะฮะเอาแล้วต้องไปเติมน้ำซุปที่ไหน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะปรุงน้ำซุปตรงนี้เลย
อ๋อปรุงน้ำซุปตรงนี้นะ
ใช่
นี่มาดูวิธีการปรุง มาดูวิธีการปรุงน้ำซุปนะ ชื่อร้านอะไรเนี่ย
วุ้นซุปเปอร์เล้งค่ะ
กุ้ยเหรอ
วุ้นค่ะ
วุฒซุปเปอร์เล้งอยู่ที่สายใต้ใหม่เนาะนี่ครับ
พี่คะเอาเป็นมัธยมสอง
มัธยม2
ข้าว
มันมี
แปด
อนุบาลประถมมัธยมมหาลัย ไอ้ที่แพงสุดคือไอ้นี่ใช่ไหม
นี่ครับมหาลัย
มหาลัยราคา 390
390
ถามว่าเอาหรือเปล่า
ทานได้ห้า อันนี้มหาลัยนี่5 ถึง 10 คน
5 ถึง 10 คนอ๋อนี่ก็ราคา
อันนี้มัธยม3 ถึง 5 คน
มัธยม3 ถึง 5 คน
อันนี้ประถมสองสามคน
ประถม2อ๋อ2 สามคนแล้วอนุบาลไม่ได้ขายแล้ว
อนุบาลก็ขายค่ะ
ก็ขายอยู่เนาะ80 บาทเนาะ
คนหนึ่งได้
อ๋อ นี่ครับ โอ้ใหญ่กว่ามือผมอีกนะฮะนี่ครับ
เอาข้าวหกค่ะ
ข้าวหกมัธยมข้าว
ข้าวหกนี่
มัธยมสองข้าวหก
วิธีการเสิร์ฟนะ ไอกระดูกนี่กระดูกเล็กนี่เขาต้มมาแล้วเนาะเราก็จะมาปรุงน้ำซุปข้างนอกนะฮะแล้วก็ราดให้แบบนี้เลย
ใช่
เสียดายไม่ได้เป็นหม้อไฟเนาะ
ใช่เนื้อไฟก็มีจ้ะแต่ส่วนมากลูกค้าจะเน้นเป็นชามเพราะกินง่ายกว่า
หม้อไฟ อ๋อหม้อไฟก็มีเหรอมานี่ โอ้ระวังระวังระวัง นี่มาแล้ว เสิร์ฟมาถึงที่เลยตายแล้วจะกินหมดไหมเนี่ยโอ้โห แม่เจ้า ต้องจัดนะฮะต้องจัดนะกินเรื่อยๆนะกินเล้งเนี่ย โอ้โห ตาย อันนี้มือนะนี่ฮะ นี่มือคนนะ ตัวเบลเลอร์เลยนะฮะ ร้านนี้คนกินเยอะทุกวันนะตรงสามพรหมตรงนี้นะ สายใต้ใหม่นะร้านนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูที่เขาทำเมื่อกี้รู้สึกคนสั่งมัธยมหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อมีสั่งอนุบาลนะ ขายกันสองคนผัวเมียนะตรงนี้ ข้างร้านหมูกระทะพี่วันด้านโน้นนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวชิมดิ ชิมน้ำกันนี้น้ำซุปมันสุดยอดเลยเข้มข้น แล้วมีอันนี้ให้ด้วยนะ โอ้โหดูพริก เข้มข้นสุดยอด มันมีใบกะเพรานิดนึงนะโอ้โห มันเป็นกระดูกหมูในตัวอยู่แล้วนะ น้ำซุปนี่ไม่ใช่แบบน้ำซุป เขาเรียกอะไรผงชูรสหรือว่า น้ำซุปรสดีนะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูแท้ๆนะฮะ ไม่ต้องปรุงเลยสุดยอด รสชาตินี้ ผมว่าใครๆก็ชอบนะ สุดยอด เดี๋ยวไปแอบส่องดูที่เขาทำอีกนิดนึงนะฮะ เล้งนะฮะ จริงๆเขาต้องมีจานเปล่าให้ไหมที่ว่าเป็นใส่กระดูกเนาะครับ
มันเข้า
อ๋อมี
ใส่ถังขยะ
ไม่พวกใส่กระดูกอ่ะ อ๋อใส่ถังขยะใช่ไหมอ๋อมีถังขยะให้
แล้วถ้วยแบ่งไม่มี
นี่อันนี้คืออะไรเอ่ย
น้ำจิ้มครับ
จิ้มแจ่วนะ น้ำจิ้มแจ่วเผื่อใครอยากแซ่บๆก็ราดเข้าไปเลยนะ ไปเดี๋ยว ไปแอบดูก็ทำนิดนึง โอ้ยนี่ คนเดียวกินไม่หมดแน่นอนนะฮะ ดูถ้วยแจ่วกับถ้วยนี่คนละไซส์เลยนะ นี่ใหญ่กว่าจานอีกนะ นี่ตักเสร็จแล้วมาปรุงนะฮะอันนี้ก็มัธยมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มัธยมเหมือนกันนะครับ น้ำซุปชิมแล้วเมื่อกี้กลมกล่อมนะ
ขอบคุณนะคะ
รสชาติกลมกล่อมมากเลยเพราะมันเป็นกระดูกหมูแท้ๆนะ โหแล้วพริกก็เผ็ดมากก็เรียกพริกอะไรพริกขี้หนูหรือพริกจินดา
พริกขี้หนูเลยค่ะใช้เป็นพริกขี้หนูเสือเลย
เอาขี้หนูสวนเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับต้มกันวันละหลายหม้อนะตรงนั้น นี่ครับ ตรงนั้นจะเป็นหม้อ อ๋อเป็นสั่งกลับบ้านได้ด้วยนะที่นี่สั่งกลับบ้านได้ด้วย นี่น้ำซุปคืออีกหม้อหนึ่งนะอันนู้นคือน้ำต้มเล้งอีกหม้อหนึ่ง มันก็จะมีน้ำซุป สุดยอดเลย นะ แต่มันมีมานานแล้วเลยนะแต่ว่าร้านนี้รู้สึกว่ามันจะสะใจนะครับสำหรับ ถ้วยโทโอชานเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารจริงๆเนี่ย ดูนะตักนั่น ลูกค้าเยอะมากทุกวันนะผมเห็นนะ แอบดูทุกวันนะฮะแต่ว่าไม่ได้มาถ่ายเพราะว่าตรงข้ามเปิดเพลงนะก็เลยไม่ได้มาถ่าย <laughs> วันนี้เพลงเงียบก็เลยมาถ่ายหน่อยนะฮะ นี่ครับ
จะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
อยู่ทุกวันจันทร์ใช่ไหมอ๋อหยุดทุกวันจันทร์นะ แต่ตลาดนี้เปิด7 วันเลยใช่ไหม
7 วันครับ
ตลาดนี้เปิด7 วันแต่ว่าที่ทางร้านอะ ร้าน
พุทธซุปเปอร์เล้งครับ
วุฒิซุปเปอร์เล้งน่ะจะหยุดวันจันทร์นะ นี่ปรุงนี้หน่อยปรุงนี้หน่อยโอ้โหดู ประธานโทษนะมันส่วนไหนของหมูเนี่ยไอ้กระดูก
เป็นกระดูกหลังหมูครับมันจะมีกระดูก
หลัง
เล้งคอ
อ๋อเล้งคอนะ
เล้งตัวครับ
นี่ อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งนะแล้วก็พริก ทำไมเขาไม่ใช้สูตรไอ้เนี่ยต้นหอมผักชีครับ
มันเป็นซองนะพี่นะ
ปกติ เนี่ย นี่ราดลงไป แม่เจ้า ต้องค่อยๆตักค่อยๆราดนะ โอ้โห ถ้าเป็นผมนะถ้ามี ต้นผักชีแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะโรยสักหน่อยนะหอมเลยนะ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านนะโอ้นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กินนี่นะ
นี่ไหนนี่โอ้โหโชว์หน่อยโชว์หน่อยปั๊บนี่ถ่ายรูปไปแล้วนะฮะ อันนี้อีกหนึ่งชามนะส่วนใหญ่คนจะสั่งไซส์นี้นะ
ไม่ค่ะพี่ส่วนใหญ่จะเป็นอนุบาลกับประถมแต่ถ้ามากันแก๊งใหญ่ๆก็จะสั่งไซส์ใหญ่เลยเพราะมันจะคุ้มกว่า
อ๋อไซส์ใหญ่คุ้มกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมัธยมนะ
สั่งใหญ่ ใช่ค่ะ
มัธยมนะฮะ
เนี่ยอย่างสองคนเนี้ยพี่ก็จะสั่งแค่อนุบาลประถม
นี่ครับ อันนี้แบบแห้งที่ยังไม่ได้ใส่น้ำซุปนะ โอ้โห
ขอชามอนุบาล3 ใบ ใส่น้ำให้ลูกค้าเลย ต้องไปตักน้ำก่อน
น้ำเดือดผุดๆเลยน้ำเดือดผุดๆเลยโอ้โหคนนี้มีหน้าที่ปั่นพริกนะนี่พริกนี่ขาดไม่ได้นะฮะพริก น้ำเดือดผุดๆเลย โอ้โหนี่ดู น้ำเดือดผุดๆๆเลย แล้วก็ตักราดลงไป แบบนี้ตักราดลงไปแบบนี้
ชามอนุบาลสี่ นั่งไว้หนึ่ง
โอ้ แม่เจ้า
แยกหนึ่งชาม
อ๋ออันนี้ถูกที่สุดคืออนุบาลนะ
อันนี้ต่ำสุดอนุบาล
80 บาทนะฮะ
ครับ
สำหรับหนึ่งคนนะ
สั่งได้ค่ะ
นี่ใช้พริกปั่นแบบนี้เลยโอ้ไปแล้วไปแล้วอีกแล้วก็ขายดีจริงร้านนี้นะฮะคนเข้าไม่หยุดเลยนะ อันนี้ประถมนี่
ใช่ค่ะอันนี้ประถมอันนี้อนุบาล
อนุบาลกับประถม อนุบาลกับประถมนะฮะ
ใช่
อันนี้รอน้ำซุปนะรอน้ำซุป
ใช่ สั่งได้นะคะกินนี่กลับบ้านได้ค่ะ โอเคเพราะว่าน้ำมันยังไม่ร้อนแต่รอแป๊บนึง
ครับ
ไซส์ไหนคะ
อ่ะเช็ดชามให้พี่เลยเดี๋ยวพี่ปรุง บานนะ เช็ดชามไว้เลย
โอ้ยคนเข้าเต็มร้านไม่ที่นั่งแล้วตอนนี้นะฮะรู้สึกว่ารอหน้าร้านด้วยนะโอ้โหนี่ครับ คนเข้าเต็มเลยฮะ ขายดีจริงๆฮะร้านวุฒิต้มเล้งนะฮะ ขายหมดทุกวันนะ ถ้าไม่หมดไม่ให้กลับบ้านเมียไม่ให้กลับบ้านนะฮะต้องขายหมดนะฮะ นี่ครับ อ๋อมันจะช้าตอนที่ตักกันเหรอตอนเราเลือกกันนะ
ใช่ครับอันนี้แต่มันเปื่อยมาแล้วล่ะเปื่อยมาแล้วแต่
อ๋อมันเปื่อยแล้วใช่ไหม
เราจะไม่มาเปิดน้ำอุ่นอีกเราจะแยกน้ำกับเนื้อไว้
อ๋อ น้ำซุปกับน้ำอันนี้แยกกันไป
ครับเพราะว่ามันถ้าต้มด้วยกันมันจะเปื่อยมากมันจะคีบไม่ได้มันจะยุ่ยยุ่ยออก
อ๋อ เออ เดี๋ยวมันจะยุ่ยออกเนาะ
ครับ
ครับ นี่ฮะ น่ากินนะ
แล้วก็สามคนเมื่อกี้ใส่ไหน
เราต้องหนีบปริมาณที่มันเท่าๆกันนะฮะแบบนี้นะครับ
ตามเมื่อกี้ที่สั่งพี่อ่ะ
บานมาใหม่
นี่ นี่พี่วุฒินะฮะพี่วุฒิ ไม่ใช่ไทยธนาวุฒินะพี่วุฒิ
จะ
ต้มเล้งนะฮะนี่ เป็นไง โอ้โห เรียบร้อยแล้วก็เสิร์ฟนะฮะ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เสิร์ฟนะ นี่น้ำปรุงรสนะ
ครับ
เก็บตังค์ด้วยครับเก็บตังค์ด้วย นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันนี้คืออนุบาล อนุบาลอนุบาล นี่ผักชีฝรั่งนะ เป็นสูตรผักชีฝรั่งนะ ลูกค้าเขาเยอะนะฮะต้องรีบทำให้ทันนะ เฮ้บางคนก็จะรู้นะว่าอนุบาลมัธยมเลยแสดงว่าลูกค้าเก่าเคยมากินนะฮะ
ครับ
นี่
หืม
น้ำซอสน้ำซุป
มีประมาณ10เดือนใช่ปะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ปรุงไปกี่ชาม
เมื่อกี้พี่ผมแค่ชามเดียว
ดูแล้ว
นี่มาอีกแล้วโอ้ มาพร้อมกันหลายชามเลยนะครับ
เรียงตามชามเลยนะรถ
นู่นนู่นโต๊ะนู่นนะฮะสั่งไว้นะฮะนู่นครับโอ้โหนู่นนู่นถ้วยเบ้อเร่อเลยนะฮะ ร้านน้ำซุปไปก่อน
นอกร้านเนี่ยเพิ่งหรือว่าจะขึ้นก่อ่นใช่ปะ
นี
นอกร้าน
รสชาติเดียวกันหมดเลยนะน้ำซุปนะฮะเข้มข้นนะฮะ
ขายสดก่อนก็ได้
เสิร์ฟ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 นี่ไปแล้ว
มีครับลุงสวัสดีครับ เล็กนะแต่ว่ามัน
สามที่นะ สามที่เดี๋ยวต่อโต๊ะให้เลยจ้ะ นี่ก็ได้ยกไม้ไปไว้ข้างหลังก็ได้นี่ยกไม้บนอ่ะ อันนี้แยกพริกนะคะชามสุดท้าย
เขาใส่ถุงเดี๋ยวค่อยมา
ได้ค่ะไซส์ไหนดีคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ เงินทอนจ้ะพี่ขอบคุณค่ะ ชามนี้แยกพริกนะพี่วุฒิ
ชิมบ้างนะฮะ ถ้าใครชอบพริกนี้ตักพริกได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือ เอาพริกออก ตอนนี้สำหรับ น่าจะ เป็นพริกแจ่วเลยนะ น้ำพริกแจ่วนะฮะ โอ้ต้องตักออกมานะจากถ้วยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ โอ้ต้องกินน้ำบนนะฮะไฟบังคับนะฮะ ทำจาก กระดูกสันหลังนะส่วนหลังนะ กระดูกสันหลังของหมูนะครับ
มานอกร้านมอสส่ง
มันก็เปื่อยกำลังดีนะก็ไม่ให้เปื่อยยุ่ยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วมันจะไม่น่ากินนะฮะ เอาแค่พอดีนะฮะ นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะ โอ้ ตักใส่น้ำนะนี่มาสองคนนะไม่เป็นไรกินได้แบบนี้ ดู รสชาติกลมกล่อมมาก แล้วก็ซดน้ำตาม มะนาวแท้มะนาวแท้ <coughs> โอ้โหพริก
อนุบาลรถยางกับลูกค้าประจำ
น้อย ไม่ บางทีอ่ะที่เห็นเนี่ยคือมันจะมีส่วนของเนื้อและกระดูกนะ50-50เลยนะ ต้องแทะไปเรื่อยๆ เนี่ยแทะไปเรื่อยๆ <coughs> นี่ครับ โอเคนะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้านวุฒิต้มเล้งสายใต้ใหม่ครับ คนเยอะมากครับ <coughs> อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะ